วันนี้เฮาก็สิมาซุปหน่อไม้ ตำบักพริก กระเทียมคั่วเรียบร้อยตำเรียบร้อยแล้วเอาหน่อไม้ลงใส่ อันนี้เฮาก็สิมี ผักแป้น ถั่ว บักถั่วดินคั่ว ในงา เฮาก็สิใส่ลงไป มักผักหยังก็ใส่ผักบัว ผักชีอันนี้บ่มีก็บ่ใส่ แซ่บคือเก่าใส่ผักแป้นนี่ แล้วเราก็สิปรุง ในบาดนี้ เราก็สิปรุง เอ้าบ่กลับกล้องให้เด้บัดทีนี้เราก็สิใส่มินิซูนี่ล่ะ เพราะว่า ตอนอูหน่อไม้นะเราใส่ ไปแล้ว ใส่ปลาแดกไปแล้ว มีสู้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยมือกล้องก็บ่มาอันนี้เด้ มือกล้องก็จักไปใส่ อย่าตกเด้อสากกระเบีย สิคนเพราะว่ามัน เรียบร้อยแล้ว คนโอ้ยหอมงา อยากให้ ผู้อยู่ในโทรศัพท์ได้กินเด้หอมอีหลี เฮาปรุงตอนอูไว้แล้วหน่อไม้ ชิมก่อน ขาดนัวจักหน่อย ใส่น้ำปลาจักหน่อย หรือสิขาดมีสู้บ่บุ ใส่ปลาร้าจักหน่อย โอ้พญาแลน แลนแลนหนี ใส่สากเอาคนเอาก็ได้นี่ บ่ง้อมือกล้องก็ได้ โอ้ยหอมงา หอมบักถั่วดิน ชิมอีกก่อน แซ่บแล้ว บ่นัวเลิกดอกแซ่บ มากินนำกันเด้อเป็นตาแซ่บบ่ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ว้า ซุปหน่อไม้